ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำฟาร์มเหล็ก อัตโนมัตินะครับ วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะทำให้ดูครับ ของหลักๆก็ใช้ประมาณนี้นะครับ เอ่อฟาร์มเหล็กก็เห็นหลายๆคนก็สอนกันแล้วนะครับ มาตั้งนานแล้ว แต่ผม เพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับเลยว่าจะมาสอนทำฟาร์มเหล็ก ตอนแรกเราก็หาพื้นที่ก่อนนะครับ ให้ห่างจาก หมู่บ้านนะครับ ประมาณสามสิบบล็อกนะครับ หรือ เออนี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะผมบางทีผมก็ห่างไม่เกินสามสิบบล็อกมันก็ใช้ได้อยู่ ประมาณยี่สิบกว่าบล็อกอะ ออกขึ้นไปประมาณเจ็ดบล็อกนะครับ แล้วก็ข้างนี้หนึ่งสองนะครับ แล้วก็ เห็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้างนี้ยาวสี่นะ หนึ่งสองสามสี่ นี่ครับ แล้วก็ตีกรอบใช้บล็อกอะไรก็ได้นะ กรอบไปเลย แล้วก็เราให้ฟังซอมบี้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ซอมบี้จะอยู่แค่หนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็ตีกรอบขึ้น ตีกรอบตีกรอบ พอเราได้ลักษณะนี้แล้ว แล้วก็ปูเป็นบล็อก ทึบไปเลยนะครับบล็อกอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นกระจกหรือบล็อกหิน ใช้เป็นบล็อกอย่างอื่นก็ได้นะบล็อก ยกเว้นบล็อกไม้นะเดี๋ยว อาจจะเกิดลาวานะ ไฟอาจจะไหม้ได้ แล้วก็ใช้ ประตู ประตู รั้วนะ วางประมาณนี้ ใช้เป็นไม้อะไรก็ได้ไม้ไม้บล็อกนะ วางไปเลย แค่นี้แล้วก็เราก็เปิด เปิดมันให้หมด นี่ประมาณนี้แล้วก็น้ำ อ๋อ ท่อส่งผมไม่ได้หยิบมันเลย วัดเลยนะครับต้องนับไปเลยสามบล็อก นี่ตรงนี้ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ ออกประมาณนี้ ก็ ตรงนี้วางเป็น กล่องนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เปิดนี้อย่างนี้แล้ววางน้ำ สามสี่มุมเลยนะครับแล้วก็จกแผ่นวางตรงกลางนะครับที่ตรงนี้ ขึ้นไปสามบล็อกนะครับ แล้วก็เราก็วาง ประตู กับดักเหล็กนะครับ นี่แล้วก็วางวาวาไว้ด้านบนนะ แค่นี้เลย นะครับลักษณะนี้ครับ แล้วก็ไปลากซอมบี้แล้วก็ เลเจอร์เข้าเข้าในนี้นะครับแล้วก็ใช้วิธีแล้วแต่วิคนนะครับจะใช้วิธีอะไร นี่ผมก็ซอมบี้ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ป้ายชื่อได้นะครับ เนี่ยแค่นี้ เราปิด อ๋อผมลืมบอกนะครับเพราะว่า บางครั้งนะครับโกเลมมันอาจจะไปด้านในนะเพราะว่ามันความสูงมันสามบล็อกโกเลมมันอาจจะเกิดได้ เราก็ใช้เป็นพรมนะครับ แปะไว้เลย แปะไว้เลยนะครับ แปะ แปะไว้อย่างเนี้ย นี่ครับแปะแค่นี้เลย มันก็เกิดไม่ได้ละเพราะว่าผม ทำมาบ่อยนะแล้วก็ มันเกิดนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะมีเลเจอร์สามตัวนะครับ อุ้ยแย่ละ มันกลายเป็นตัวเล็กแต่ผม ไม่ได้เนี่ยแค่นี้นะครับ แล้วก็แค่ต่อไปแล้วก็แค่ต่อให้มันลงมาที่พื้น ต่อมาเรื่อยๆ แค่นี้เลย เสร็จแล้วครับ แล้วก็รอโกเลมมันเกิดบน เลยมันมันไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะครับฟาร์มโกเลม มันจะมีอีกหลายแบบนะครับที่สามารถทำได้ แต่ สำหรับผมว่าอย่างนี้มันก็ง่ายอยู่นะครับ ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย มาดูฟาร์มของผมฟาร์มนี้ นะครับ ก็จะเกิดแล้วก็มันจะส่งส่งเข้าท่อส่งที่ผมวางตอนนั้นแต่นี้ไม่ได้วางครับ แค่นี้นะฟาร์มเหล็กก็ไม่มีอะไรมากก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ